พี่ป๋อมเพื่อนบ้านครับ ฝากให้อาหารแมวนะครับ แฮปปี้นะครับ แฮปปี้ แฮปปี้มานี่มา โอ้ มาแล้ว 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 แฮปปี้ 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 ไหน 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 กินหมดไหมเมื่อคืน อ๋อ เหลือเม็ดนึง โอเค เดี๋ยวลูก มดมันมากินอาหารหนูอ่ะ พอไหมเนี่ย อ่ะ กินข้าว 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 นี่ ไหนดูสิ กินไหม โอ้ กินข้าว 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 ให้ข้าวกินเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณลิลลี่ แฮปปี้ หวัดดี morning คุณแม่หน่อย แฮปปี้ ลิลลี่ คุณลิลลี่ หวัดดีคุณแม่ก่อน หวัดดีครับ แวบ หวัดดีครับ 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 ครับ โอ้ครับ หวัดดีคุณแม่ครับ ครับ เอ๊ะ แฮปปี้ แฮปปี้ shake hand shake hand โอ้ โอ้ shake hand เอ๊ะ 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 เอ๊ะ
เล่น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  เล่นกันเล่นกัน นี่ นี่เล่นกันเล่นกันเล่นกัน เล่นกันเล่นกัน แฮปปี้เล่นกันเล่นกัน เล่นกันเล่นกันเล่นตรงไหนเอาตรงไหนตรงนี้เหรออี อี